สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom CH นะครับวันนี้เกม Free Fire นี่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมไปนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมอะไรนะครับก็ต้องรอติดตามกันในคลิปนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับกิจกรรมเนี่ยยังไม่เข้ามานะครับแต่พี่บอมก็ขอรีวิวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่บอมจะ stream นะครับก็เดี๋ยวจะไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนดูนะครับผมแต่ก็ถามว่าทำไมถึงอัดก่อนนะครับเพราะว่าพี่บอมมีหมดแล้วนะครับก็น่าจะไม่ได้สุ่มให้ทุกคนดูนะครับก็อาจจะเป็นรีวิวคร่าวๆอะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะหลักๆเลยนะครับกิจกรรมที่เข้ามานะครับเติมเงินนะครับรับไอเทมใหม่นะครับซึ่งเป็นไอเทมตัวนี้นะครับอ่า Assassin แน่นอนนะครับเติมเงินนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมครบนะครับรับไปเลย skin มีดนะฮะนี่โคตรเท่โคตรสวยนะครับตัวนี้เลยนะครับอืม สวยมากนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองเติมให้ครบก่อนแล้วก็ดูกันนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับอ่าประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับเป๊ะเลยนะครับเราเพชรก็ไม่ได้ไปไหนด้วยนะครับก็อยู่กับเรานี่แหละทุกคนนะครับรับรองว่าไม่ไปไหนแน่นอนนะครับอ่าอยู่กับเราแน่นอนนะครับฮะเรียบร้อยนะครับขอเติมแป๊บนึงนะฮะ ชุบชับชุบชับนะฮะเรียบร้อยครับได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมสวมใส่เลยนะครับนี่ประมาณนี้เราได้แล้วนะครับอ่าสวยเลยนะครับสองเก้าเก้าเนาะแล้วก็ เท่านั้นยังไม่พอนะครับวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมกางเกงปีกนกนะครับโอ้โหนะครับบอกเลยว่ามาทั้งชายทั้งหญิงนะครับผมนะเดี๋ยวพี่บอมขอสวมใส่ skin มีดกันก่อนนะครับอืม skin มีดเนี่ยจะมีแค่สองอันเองนะที่มันกำลังอัปเดตเข้ามานะครับเพราะว่า อ่าเพิ่งเข้ามาตอนนี้มีมีดแล้วก็มี เก็บแตะนะครับอ่ามีโชว์ล็อบบี้ได้ด้วยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับอืม ประมาณนี้ไม่รู้มีท่าอะไรหรือเปล่านะครับน่าจะมีแหละนะครับนี่มีไฟไฟรอบๆด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้ชุดนี้ทุกคนได้กันอย่างนะครับ Assassin นะครับก็กางเกงปีกนกเนี่ยก็พี่บ๊อบก็มีทั้งชายและทั้งหญิงแหละอ่ะเดี๋ยวสวมใส่ให้ดูนี่ อันนี้เป็นผู้หญิงนะครับกางเกงปีกนกตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ผู้ชายที่พี่บ๊อบใส่ตลอดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะกิจกรรมเนี่ยทุกคนน่าจะสงสัยว่าเฮ้ยมันมาในรูปแบบไหนพี่นะครับอ่ะทุกคนจำกิจกรรมคาบุกิได้ไหมอ่านะฮะเหมือนกันเลยนะครับบาร์เซตเดียวกันเลยไอ้เราจะเข้าให้ดูนะครับนี่เลยนะฮะเห็นไหม จะเป็นประมาณนี้นะครับก็จะเปลี่ยนว่ากางเกงปีกนกข้างบนนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะมีว่าโอกาสน้อยโอกาสมากอะไรอย่างเงี้ยครับจะมีอัญเชิญแบบธรรมดาแบบพิเศษใส่ไข่อะไรอย่างนี้แล้วก็มีหินนะครับผมก็หินน้ำโชคก็สิบเก้าเพชรเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ธรรมดาก็สามสิบเก้าเหมือนเดิมแล้วก็ อ่าพิเศษใส่ไข่ก็ ห้าสิบเก้า นะครับถ้าเราเพิ่มโอกาสหินก็มีโอกาสได้เยอะกว่านะครับบางคนก็อาจจะดวงดีสามสิบเก้าเพชรออกเลยอะไรอย่างนี้นะครับก็รอลุ้นนะครับผมเนาะก็มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับกิจกรรมมาแบบนี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บอบด้วยนะครับมาแบบนี้แน่นอนกางเกงปีกนกนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมาแบบนี้แน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเออนะครับกิจกรรมมันมาแบบคล้ายๆกันเนาะแต่แบบว่ากิจกรรมไอ้แบบเนี้ยนะครับมีโอกาสได้และไม่ได้นะครับทุกคนเนาะมันไม่ได้มีการันตีอยู่ในนั้นนะครับผมอืม ส่วนตัวก็น่าจะไม่ได้สุ่มนะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าพี่บอมก็มีหมดแล้วอ่ะทุกคนดูดิอืมกางเกงปีกนกก็มีตั้งมีตั้งนานแล้วครับตั้งแต่ต้นต้นเกมที่ครับพี่บอมเล่นมาเนาะก็ได้มาตั้งแต่ นั้นแล้วนะครับผมอืมได้มาทั้งตัวผู้หญิงตัวผู้ชายเลยนะครับอืมก็สวยๆกันไปนะครับผมเนาะโอเคก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมหลักๆนะครับผมเนาะแล้วก็อื่นๆนะครับสำหรับกิจกรรมตรงนี้นะครับหลายๆคนแบบว่ายังไม่ได้เล่นก็มาเล่นได้นะครับอืม สายฟรีอ่ะทุกคนเนาะก็พี่บ๊อบก็ทำภารกิจครบหมดละนะครับคนไหนที่ยังไม่ได้เล่นตรงไหนนะครับก็แนะนำให้มาเล่นดูนะครับบอกเลยว่า สนุกจริงนะฮะนี่เห็นไหมนี่อันนี้ก็จะมีแบบว่าของรางวัลแล้วขั้นสุดท้ายละนะครับพี่บอมก็จะมาต่อยให้ดูนะครับทุกคนนะครับ เอาละครับเอาระดับห้าไปเลยละกันนะครับต่อยไปเลย โอ้โหล้มเหลวนะครับไม่เป็นไรครับระดับสามไปครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยครับโอ้โหยังไม่เข้าครับ เอาอีกทีนึงครับชุบหมาเปล่าอุ้ยล้มเหลวนะฮะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาละครับทีเผลอไว้แล้วกันครับมาแน่นอนรอบนี้ ชุบนี่ไงเรียบร้อยครับ โอ้โหได้กล่องมาแล้วนะครับทุกคนเป็นไงเรายังไม่เปิดแล้วกันนะครับเราเก็บกล่องไว้นะครับกล่องเป็นน่าจะเป็นกล่องแรอะไรอย่างนี้นะครับอ้าว ไว้เก็บไว้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต่อยไปเรื่อยๆนะครับภารกิจแป๊บเดียวก็เต็มละเห็นไหม เก็บแป๊บเดียวโทเค็นก็เก็บแป๊บเดียวนะครับเราก็มาต่อยต่อยต่อยเอาเห็นไหม นี่เราก็ทำภารกิจเสร็จหมดละรับหมดละทุกอย่างนะครับบอกเลยว่า เพลงสนุกมากนะครับที่แบบว่าเพลงในอยู่ในเนี่ย Assassin เนี่ยนะครับ เนี่ย สนุกมากทุกคนนะครับ ที่แบบอยู่ในแบบห้องแต่งตัวเราเนี่ยนะครับ เพลงสนุกมากเนี่ยมันมีแผ่นเสียงมาเห็นเปล่ามี Assassin มีสองเพลงนะเออในข่าวเลยเห็นไหมเออนะครับ โคตรสุดเพลงโคตรสุดพี่บอบอกแค่นี้แหละนะครับอ่านะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะครับ มาเล่นกันด้วยนะครับแล้วก็มาแบบว่าเก็บของฟรีกันด้วยนะครับบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวกิจกรรมอัปเดตอะไรมาเพิ่มนะครับเดี๋ยวพี่บอมจะมารีบมารีวิวให้เลยนะครับผมเนาะวันนี้ก็เติมเพชรไปก่อนพรุ่งนี้ก็มีใหม่มีอีกใช่ไหมอืม โอเคนะครับ รับเพิ่มก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับต่างๆนานานะครับเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับบ๊ายบายและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผิดพลาดอะไรประการตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะบอกเลยว่า มาแบบนั้นแน่นอนทุกคนนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมมาคล้ายๆคาบุกิเลยนะครับนี่ แล้วก็อย่าลืมมาดู stream ด้วยนะครับถ้าลงคลิปนี้ไปแล้วเนาะก็ stream แปดโมงเป็นต้นไปนะครับผมบางทีก็มาเช้านะครับผมแต่บางทีก็มาสายขออภัยด้วยนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับ
พี่จะไปสุ่มรหัส Free Fire นะครับเว็บคนดังเลยนะครับผมระดับ พี่นุกเกอร์โซนนะครับนะครับแล้วก็บอกเลยว่านะครับเพจนี้หรือว่าเว็บนี้นะครับมีการยืนยันตัวตนแล้วนะครับอ่าบอกเลยนะครับตามเพจเนี่ยทุกคนที่บอมขึ้นมาให้ดูเนี่ยนะครับผมเนาะเขาแจก ไอ ดี ทุกวันนะครับลองดูเลยนะครับเนี่ยนะครับโหบอกเลยว่าเชื่อถือได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะได้จริงไหมนะครับเดี๋ยวเราลองเข้าไปเติมนะครับแล้วก็มีวิธีสอนอะไรต่างๆในเพจหรือว่าถามเขาในเพจหรือว่าแชทถามได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปสุ่มดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมโอเคฮะเราก็อยู่ในเว็บของพี่นุกเกอร์กันแล้วนะครับบอกเลยนะครับผมบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับเข้าไปที่หน้าเติมเกมนะครับถ้าเติมไม่เป็นนะครับก็ทักด้านล่างขวามือได้เลยนะครับนี่นะครับก็สามารถทักได้เลยแบบนี้นะครับเข้าสู่ระบบ Messenger เลยเรียบร้อยแล้วก็ทักถามได้เลยหรือว่าง่ายๆสุดก็ไปที่หน้าเพจนะครับเนาะคลิกดูตรงขวามือตรงล่างนี้เลยเลยนะครับอ่ะเรามาเติมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะครับสมัครง่ายๆนะครับสมัครล็อกอินผ่าน Facebook นะครับผมง่ายๆเลยหรือว่า Google ก็ได้เอาที่ทุกคนสะดวกนะครับผมเนาะโอเค เดี๋ยวเราลองมาสุ่มดูนะครับเห็นเขาบอกว่านะครับเติมหนึ่งร้อยก็ได้แล้วนะครับทุกคนก็ลองดูแล้วกันนะครับเว็บนี้สุ่มไม่มีเกลือนะครับมารวมเติมไปละนะครับลองเอาแบบ ไอ ดี อะไรดีทุกคนสุ่ม ไอ ดี หลักแสนเลยไหมอุ้ยทุกคนน่าจะไม่เอามั่ง ไอ ดี หลักแสนอะสุ่มท่าปักธงอะไรอย่างงี้ไหมไอ้ทักปักแสนมันต้องปักแสนอยู่เลยทุกคนนะครับอ่ะ ไอ ดี หลักร้อย ไอ ดี หลักแสน ไอ ดี หลักหมื่น ไอ ดี หลักพันนะมีแบบนี้ด้วยนะครับสุ่มรางวัลเก้าสิบเก้าเครดิตก็คือหนึ่งครั้งก็คือยังไงก็ได้ทุกคนนะครับอ่ะสุ่มไปครับ ดูจะหลักร้อยหลักหมื่นหลักแสนนะครับ สัก ไอ ดี หนึ่งเถอะนะครับได้จริงแน่นอนนะครับ นี่นะครับผมโอ้โห เติมแค่ร้อยบาท ได้ ไอ ดี หลักพันนะครับทุกคนอ่านะครับก็บอกเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอเซ็นเซอร์ข้างล่างนะครับข้างล่างเขามี ยู ไอ ดี ให้เข้าเลยนะครับเห็นไหมเว็บนี้นะครับเขา ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับเอารหัสไม่เอารหัสเราไปเลยนะครับผมสามารถเข้ารหัสแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับมาเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับผมมานี่นะครับก็คือ ไอ ดี จริงๆนะครับแค่หนึ่งร้อยเองนะครับใครที่อยากสุ่มนะครับตามลิงก์ใต้คลิปที่พี่แนะนำเลยนะครับผมเว็บคนดังนะครับพี่นุกเกอร์นะครับผมหลายๆคนรู้จักนะครับผมลองสุ่มดูนะครับผมเนาะโอเคกันเลยไปเลยครับ